มาตรา233ถ้าลูกหนี้ขัดขืนไม่ยอมใช้สิทธิเรียกร้องหรือเพิกเฉยเสียไม่ใช้สิทธิเรียกร้องเป็นเหตุให้เจ้าหนี้ต้องเสียประโยชน์ไซท่านว่าเจ้าหนี้จะใช้สิทธิเรียกร้องนั้นในานามของตอนเองแทนลูกหนี้เพื่อป้องกันสิทธิของตอนเองในมูลหนี้นั้นก็ได้เว้นแต่ในข้อที่เป็นการของลูกหนี้ส่วนตัวโดยแท้มาตรา234เจ้าหนี้ผู้ใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้นั้นจะต้องขอหมายเรียกลูกหนี้ มาในคดีนั้นด้วยมาตรา2 3งสามหกเจ้านี้จะใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้เรียกเงินเต็มจํานวนที่ยังค้างชําระแก่ลูกหนี้โดยไม่ต้องคํานึงถึงจํานวนที่ค้างชําระแก่ตัวน,นั้นก็ได้ถ้าจําเลยใช้เงินเพียงเท่าที่จํานวนที่นวนที่ลูกหนี้เดิมได้ค้างชําระแก่เจ้าหนี้คดีนั้นก็เป็นอันเสร็จไปแต่ถ้าลูกหนี้เดิมได้เข้าชื่อเป็นโจทย์ด้วย ลูกนี้เดิมจะขอให้สารพิจารณาพิาพากษาคดีต่อไปในส่วนของเงินที่ยังเหลือติดค้างอยู่ก็ได้วักสอแต่อย่างไรก็ดีท่านว่ามิให้เจ้าหนี้ได้รับมากกว่าจำนวนที่ค้างชำระแก่ตัวน,นั้นเลยมาตรา2-3-6 จำเลยมีข้อต่อสู้ลูกหนี้เดิมอยู่อย่างใดๆท่านว่าจะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้เจ้าหนี้ได้ทั้งนั้นเว้นแต่ข้อต่อสู้ซึ่งได้เกิดขึ้นเมื่อยื่นฟ้องแล้ว